จะเอามาไหล
ใส่โดนแน่
กระเป๋าคือใหญ่แท้
สวัสดีพี่น้อง
พาผู้ใดมาเนาะนี่ฮะ
ค่ะ F C มา
เมียนวะ
F C
เดินทางว่าไกลเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้พอดีไอดอนมาไอดอนจ้ะ
อ๋อ
เออ
ป้า อะไร
โปรแม็กหรือเปล่าวะ
กดหรอสวัสดีพี่น้องทักทายสวัสดีสวัสดี F C สู่ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอันสิว่าอีหยังเนาะพี่น้อง
มีแขกสิมาเอื้อนเบิ่งที่กำลังเมียนเครื่องเมียนของเนาะ
มีแขกเนาะ มีแขกที่มาเฮือนพี่น้อง
บีกำลังเมียนเครื่องเมียนของ
แขก
เตรียมรับแขก
เดี๋ยวพี่น้องมาถาเบิ่งว่าไปเดี๋ยวเราสิไป
ตอนนี้กำลังสิออกไปหาเพิ่นนะ
เอารถไปเอาของพี่น้องเพิ่นมีของสิขี่ซาเล้งไปหับอยู่ครัวนี่แหละ
ผู้บ่าวเอิ้นผู้บ่าวก็ได้ผู้บ่าวมา
ผู้บ่าว
มาเยี่ยมยามเนาะ
ผู้ว่าไป
นานๆที่สิเห็นนั่นผู้บ่าวมามาเหือนเนาะเออเอาไปถิ่มเลยบ่
เอาไปถิ่มเลย ปีใหม่ว่าไปไปเอาอยู่ฝากนะ
ฮะ
เงินน้ำเพิ่นสิบ่มีบ่ไป
ขี่รถไป
ไปหับอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ครัวนี่แหละ
อยู่ท่าครัวโอ้ยเขียนเป็นปีอันนี้ผมจะเอาบทจากนอกเลย
บ่ออกแล้วเด้
เอฟ ซี เนาะเพิ่นมามาเดนมาลาวครั้งแรกเนาะโอ้มา
เอฟ ซี
<laughs> มันเห็นแล้วมามันก็สิมานำนี่แหละมา
มาฮอดแล้วบ่เดะบอกให้เราข้ามไปท่าย้านมาฮอดแล้ว ຈອດລົດໄວ້ຢູ່ຝັ່ງນີ້ແຫຼະ
เห่าอีหยังวะมาเถอะนี่ฮะอู้ปลาขึ้นบ่ว่านี่ปลาขึ้นบ่ได้เนาะนี่ปลาขึ้นดีๆ
เป็นตาตึกเบ็ดเนาะแนวนี้ตะกี้ตึกเบ็ดได้พี่น้อง
กล่องอันนี้ไอ้กันสั่นบ่ค่อยดีปานใด
ของหลายอยู่บ่
เจ้าสองคนอะแบก
บ่
เอาบ่แบกกะแกอุ้ยว่าเป็นยังอะ
สวัสดีครับ
น้อยๆกับน้องอันจ้ะ
เห็นอยู่ในคลิป
เห็นอยู่ในคลิป
อ๋อ
อันนี้เป็นเนี่ยสมศักดิ์
โมเมน
อ๋อเอาละ
โมเมนจ้ะเออได้ไงเบิ่ง
พอจะได้จะเอามาหลายเถอะ
ใจโดนแน่
กระเป๋าคือใหญ่แท้
สวัสดีพี่น้อง
เอ่อพาผู้ใดมาเนาะนี่ฮะ
ฝาก เอฟ ซี ว่า
เมียนวะ
อ่ะ เอฟ ซี
เดินทางมาไกลเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้พอดีไอดอนมาไอดอน
เออ
สวัสดี
จ้ะ
เอาใส่รถไอ้ดอน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
เออใส่รถไอดอนได้บ่ไอดอน
เอาใส่จังไดมานี่จังไดนี่
เออเอาใส่ใจ
เอาตั้ง
ใส่
ปลา
เลย
ท้าย
ใส่ถ่าย
เออ
ปลาที่โซกระเป๋าบักใหญ่หนึ่ง
พี่จังไดคือเอามาใหญ่คักแท้ครับนี่มาอยู่อันสามเดือนบ่ครับนี่
<laughs>
มาอยู่สามเดือน
พี่เออเนี่ย
มามาอยู่สองสามมื้อซ้ำมาอยู่เป็นเดือนสองเดือน
เนาะ
กลับมาแล้วไม่กลับเลยอยู่เลย
อยู่เลย
อ๋อ
สุดยอดสุดยอด
อยู่บ้านเลยเด้อ
อยู่จัก
พี่เพิ่นอันนี้เนาะพี่น้องพี่เพิ่นมาเที่ยวแนะนำซื้อนะจ๊ะ
เออ
ชื่อจอห์นนี่ครับ จอห์นนี่เป็นเป็นคน
พี่จอนนี่
อ๋อ
ไทยครับ แต่ไปอยู่ออสเตรเลียตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อ๋อบ่แม่นคนอีสานอีกคนไทยแท้
ปลา
คน
คนระยองครับครอบครัวอยู่ระยอง
ระยอง
โอ้
พี่เพิ่นว่าอยากมาเจอประสบการณ์ใหม่ๆของบ้านต่างหลัง
<laughs> ไอ้ดอนสิไปไส
เจ้าสิเข้าเมื่อฟังหนังบ่ไอ้ดอน
ไป
ไป
เอาใส่รถเรา
อาเซรถไอ้ดอนได้บ่วะ
ของอันหนึ่ง
พี่เอาพี่ถือไปได้ไหม
ซาเล้งแต่ว่านอนอยู่ฝั่งนั้นเนาะ
ซาเล้งอยู่นี่
เออพี่เราถือไปก็ได้มันอันถืออันนั้นกระเป๋าใส่พี่ไป
อันถือกระเป๋าซอยแล้วผีแล้ว
ลากไป
ถือ
ลากไปก็ได้ เออละ
เออลากเอาก็ได้
ลากเลยนะ
หลากเนาะ
ไป
หรือว่าอันมันหนักเติบบ่
มันไม่หนักหรอกไม่หนักหรอก
อืม
ลากเอาก็ได้
น้อยๆถือซะตัวนี้
มา
ดูก็
โอ้ปีใหม่สิขับรถเนาะไป
เออเดี๋ยวสิขับรถป้าผีแล้วขับเองน้อยๆบู๊ขับรถเก่งๆ
เดี๋ยวถ้ารถมาก่อน
จะให้พี่แล้วครับมา
ไปเอาอยู่ช่องแม่พูดได้หากระเป๋าค่ะ
ไปเอาอยู่ช่องเมฆ
เออ
เอาขี่รถไปเอา
ขี่รถจักรไปเอากับกระเป๋ามันมันอะไรมันมาสาเด้
มันมาน้ำลัง
เออ
โอ้
มันมา ไปพี่น้องถามเว้ย
ຄ່າຄົວຫັ້ນສິຈ່າຍແຕ່
จ่ายแล้ว
ຈ່າຍແຕ່ ເຈົ້າຫັ້ນຕິ
ได้แล้วบ่
ขอจ่ายแล้วขอจ่ายทั้งเจ้าทั้งหมักอันเออ
ຂ້ອຍ ໂອ້ ຂ້ອຍອັນນີ້ ເດ້
มึงจ่ายบอล
ຂ້ອຍເສຍລາຍ ເດືອນ
อ๋อก็สร้างแหละ ก็เดี๋ยวขอยไปก่อนไอดอนจ้ะ
ໄປ
เดือนได้แล้วเราบ่ได้ไปโรงเรียน
ບໍ່ ເຂົາບໍ່ໄດ້ເກັບ
ไปครับ
ໄປ
ไม่ก็ปีใหม่อยู่ <laughs> แม่
<laughs>
เอามาเพื่อ
ຈັກປີ ໃໝ່ວ່າ
เอามาเพื่ออะไรเนี่ย
<laughs> ປີໃໝ່ວ່າມາເອົາຂອງກໍຄິດວ່າມັນຊິມີຂອງແບບ
โอ้ยบ่หนักบ่ครับ
ຈຸກຈິກ ຫັ້ນນະ
หามเอาได้บ่
ຫາມເອົາໄດ້ບໍ່ ຢ້ານວ່າ ໜັກໂພດ
พี่จอนนี่นะครับเนี่ย
ແຕ່ວ່ານີ້ແຫຼະແບກບິດອັນນີ້ກໍເຮົາເອົາລົດມາແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ
ไปใช้ไอดอนมึง
เออ
<laughs> ກະເປົາໃຫຍ່ຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືຊິໜັກເຕີບຢູ່
พี่อยู่เนี่ย พี่พี่อยู่ไสก่อนครับ
น้ำได้ไหม ตอนนี้เล่นน้ำได้ไหม
เล่นเล่นน้ำได้ครับ
<laughs> ໄດ້ຄັບ
ไม่มีจระเข้นะ
ไม่มีลอยน้ำเป็นไหม
ໄມ່ມີ
พี่ลอยน้ำเป็นสิ
อ๋อเป็นเป็น
อ๋อ
อยู่ออสเตรเลียก็เล่นเซิร์ฟเล่นอะไรอยู่
อ๋อ
อ๋อ
ดีแล้วสัตว์
ฮะ ฮะจะเซ่
ປ້າຍໃໝ່
ได้น้อยเห็นว่าไปไหม
ລົດ
ฟาน
สามหกแปดหกไปบ่เลยเดือด
ทั้งหมด เอองามอยู่
งามอยู่บ่
ງາມຢູ່
อืม มันสิออกงวดนี่แหละมือมือนี้ได้เนาะดึงออกเนาะซื้อแล้วบ่
ซื้อได้เด้ เออ
ຊື້ ຮູ້ເທົ່າໃດ
จักอยู่ไสจักบินอยู่ไสล่ะ
ຊື້ຮູ້ເທົ່າໃດຮະ
เสียแล้วบ่จักหูละสองพันเด็ก
ອໍ
เด็กหกโต บินเสียแล้วบ่จัก
ພໍດີປີໃໝ່ໄປຕິດປ້າຍລົດ ໄປອັນນີ້ປ້າຍລົດເລີຍພີ່ນ້ອງ
ไปติดป้ายรถเมื่อวานนี่พี่น้องไปดึงแขว
ປ້າຍກໍງາມຢູ່ ສາມ ຫົກ ແປດ ຫົກ
งามงามงาม
สามหกแปดหก อีแม่อยู่เพื่อนบ่
ຢູ່ ຢູ່ຫຼາຍຄົນຢູ່ ຢູ່ເຮືອນ ໄປ ເຈົ້າກໍ
อันเอาเอาไม่ครับที่ไม่ก็ได้
เอาอัน
ມາ ເຈົ້າກໍ ຂີ່
จะไปขับรถนะ
ລົດ ໄປກ່ອນ ກັບອັນກັບ
เดี๋ยวพี่ไม่สอนเอง
ไปจากคันนี้เหรอ
ພີ່
ขั้นนี้ก็ได้
อ่ะคันนู้นนะ
ขึ้นเลยจ้ะ
โอ้
<laughs>
ปานนั้นลากกระเป๋ามาอะไรเลย
ปานว่าເອົາກະເປົາມາ
เป๋า เอาใหญ่
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราเมือเฮือนบัดนี้ ลองย่อเบิ่งว่ากระเป๋าพี่แล้วหนักบ่ เพราะว่ามีอยู่ประมาณ สามกิโล
ใช่ไหม มันมันเสียงดังเลยจะเห็นจังไส
ปิดก่อนไป
เพื่อนเป็นที่เหี่ยมหอยเนาะพี่น้องอย่างปลอดภัย
อ่ะตัวมันเลี้ยงนี่เดี๋ยวไปกินตัวมัน พอก็เห็นประเทศออสเตรเลียดูจริงนี่เห็นเด้อพี่น้อง
เห็นแล้วทางนี้คนเพื่อนกับกำลังเห็ดอะไรอยู่พี่น้อง
ใช่มากตอนนั้น
เออพี่ชายกว่า
กำลังเห็ดหวาน
เออขอรู้ว่าเราอยู่ไทยแล้วขอบ่ได้เข้าใจนะ เพราะว่าเราเห็นงานอยู่ไทยที่เขาคิดบ่ได้คิดว่าอยู่
เป็นจะได้เมื่อยบ่
ขี่เพื่อนหาได้สิเมื่อยเนาะเพราะว่า
เดินทางไกลเนาะ
เออ ไปเอากระเป๋าหอช่องเมฆ
กระเป๋า
ข้ามไปภาคน่ะภาคไหน
เขาน่าจะเป็นน้ำแบบว่าสายการบินเขาจะส่งมาสานะ
โอ้แบบว่ากระเป๋ากระเป๋าบ่ทันมา
เออกระเป๋าว่าท่านมา
แล้วเขามาส่งบ่
เขาแล้วไปเอาจ้างคนจ้างเขาจะมาอีก ฮันได้ให้เอือวันได้โอน โอนค่าจ้างฮันได้เอือวัน เออ ค่าจ้างค่าจ้างเขาไปเอากระเป๋า
อ๋อ
เอากระเป๋ามาส่ง
เขาก็มาส่งอยู่บาเซ่หรอ
มาส่งอยู่ช่องเมฆ ก็ไปเอา
แค่เดี๋ยวพี่ต้อง
พันพันสองร้อยแต่ว่าเขาเอาพันหนึ่งแต่ว่าผีเราแบบว่าโอนให้เขาเลยนะพันสองร้อย
แล้วแม่นเห็นไหมเนาะ
ค่ะเขาจะเอามาให้ ในกระเป๋าก็มีแต่ขนมเนาะพี่น้องคิดว่าสิเป็นอีหยัง
ตรงนั้น
ช็อกโกแลตอร่อย
ใช่
ของน่าจะเป็นของฝากแม่นว่าจากของฝากเนาะ
ใช่ใช่ครับ
พี่เพิ่นซื้อมาฝากพี่น้องแล้วพี่เพิ่นบอกว่าบ่จักสิแบ่งเอาไว้ให้แบ่งกันเอง เออ
เอามาแต่ออสเตรเลีย
ใช่
เออ
ช็อกโกแลตอร่อยอร่อย
ใช่เหรอครับ
กระบอกอันนั้นเป็นได้
คือสิราคาแพงเนาะจ้ะแพงอยู่อ่ะ
กระแพงตัวช็อกโกแลต
เอามาสิมันครับมันเป็นจังไง
เออเอามาสิมึง
เออมาสิ
เอาเอามามากิน
เออเอามาสิมึง
สองปีใหม่นี่ ป้าด
ทางอยู่นี่
พี่ตี้เอามาเอามาซีมพี่ตี้ซีมนำกันหลายๆคน
ขอกินน้ำ
มาพี่มาพี่
ขอบใจนะ
โอ้ยชูไปกูเจ็บ
ขอบใจ
ออสเตรเลีย
แบบนี้โรงพยาบาลที่
ไม่เคยกินมาก่อนเลยแพงแน่ดู
ไม่เห็นไม่เคยกินมาก่อน
แบ่งกันกินนะ ที่บ้านเรามีอีกเยอะเดี๋ยวมาเติมให้
แบบนี้ไม่เคยกินมาก่อนเลย
โมเมนต์ช็อกโกแลต
นุ่ม
อันนี้มันโมเมนต์
คาราเมล
มันเป็นยังไงเลยเป็นที่ขาว
นุ่ม
โมเมนต์ช็อกโกแลตตอนนั้น
เอาช็อกโกแลตโอ้ยเจ็บ
นั่ง
ขนมแบบ
อร่อย
เออคือหวานแท้
แบบดี
แซ่บปะ
บ่จัก
แล้วค่ะอะไรอยู่เป็นระยะโฆษณา
ว่าว่าอะไรที่เครื่องนะทางอะฮะ
ใช่เลยเพราะกระเป๋าจะได้เบา
แล้วครับขอบคุณครับ
ว่าอะไรที่เครื่อง
ๆหอมสำหรับผู้ชาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ข้าวอะไรสำหรับผู้ชายมาจังบ่
เฮ้ยเขาคือติดสีกินด้วยกันเลย
โอ้ยวัน
เขาเนี่ยทางกันเดินไป
บ่บ่บ่เพื่อนเดียวบ่ให้หลายกองแล้วมันกินเดียว
ปาด
มันกินเดียวกัน
ก็เนี่ยกันเดี๋ยวนี้ห่างกันคนหลายเหือน
ก็จะกะ
คอยกระตั้งเหือนนะจ๊ะหน่อยคอยแหย่เหือน
บ่โอ้เสียเมียบ่
เขาก็จะไปอยู่
แกเบิ่งแล้วบัด
หอม
แกเบิ่งเลยสีดเบิ่งเลยสีดเบิ่งเลยแกเบิ่งมึง
กินเดียวกันเลยนะ
เขาใส่แต่วินพา
โอ้หมวกเท่เฮ้ยหมวกไอดอน
ซื้อใหม่
โอ้ค่ะ
ว้า
สีดเป็นอยู่บ่
เขาสิจังไหน
ไปอันนั้นเมื่อไหร่คนจะไปปากซองเมื่อไหร่
ที่เซนี่วะ
ที่ตรงนี้แล้วก็รูปนี้ก็ได้ครับหรือว่าก็ติดตรง
โอ้ยหอมอีดีดุอันนั้น
เดียว
สีดน้อยหนึงไปดูสีดได้
เขาเขาไปมุมทางลูกสโลปได้สีได้
เออ
พี่ไม่รู้นะว่าข้างในนี่มีอะไรบ้างเพราะยังไม่ได้แกะเลยนะยัง
โอ้
เป็นเซียว
ผมคนปีใหม่ไป
ป้า
ของขวัญวันเกิดครับ
อะไร
โปรแม็กหรือเปล่าวะ
อ่าซื้อมาเครื่องเดียวบ่ฮะ
ยืมบุกล้ารับ
กับกับไป
กูมาสิจอดเรื่องที่หาปูอ่ะ
อันบอกก็มันเป็นยังมาหากันไร
ให้ว่าซุปมันกดแบบ
แกะดูพี่อยากรู้ว่าเป็น
แกะแกะเบิ้งมึง
แกะแกะเบิ่งเบิ่ง
แกะเลย แกะเลย
แกเลยปีใหม่
ของขวัญย้อนหลังมันเกิดนะครับ ของขวัญมันเกิด
ขอบคุณหรอบ่ล่ะ
เฮ้ยใช่
ใช่ครับ
เอาไว้เอาไว้กินเถอะนะ
สีดีสียังวะสีแบบเดียวปล่อย
ความจริงก็ความฝันจริง
โอ้ยยิบมันเลย
ความจริงความจริง
โอ้สีนี้อ่ะสีนี้อ่ะ
เออสีขาว
ชอบสีขาวไม่ใช่เหรอ
พี่บ่ตอบเลย
สีขาวเหรอ
ไอ้กูวงว่ากูวันไปเลย
ตีสั้นมึงเนี่ยน้อย
ปาด
ปีใหม่สั่นเลย
สั่นทำไมแค่
ตัวมันสากสากน้ำกันก็ตัวนั้นก็ได้
เอามาแต่ผลสำนัก
อ่า
ชื่ออยู่ออสเตรเลียป่ะครับนี่
ใช่ใช่ใช่ออสเตรเลีย
ปีใหม่ชมคำจะบานว่าจะว่าโอ้โทรศัพท์กูมันก็ได้
แต่อันเนี้ยเก็บไว้ในนี้ตลอดเพราะว่ากลัวกระเป๋าหายไงบางทีแบบเขาชอบโยนกระเป๋าแล้วมันแตก
แม่
มันเก็บเก็บไว้ในนี้ตลอด กิกว่าอันนี้สองร้อยห้าสิบหกกิก
มันมันตกไปติดฟิล์มมอนี่
แม่
เราออกโรดเปิดเครื่องแล้วนะ
มันตก
เคสลงนั้นมีเคสจะอันจ้ะกระโดดที่ปีใหม่
ความจริงคือความพันในสู
เสื้อไผ่ขนาดป้าป้าติดเป็นยังไงก็มาทันอยากอยู่
อ๋อตอนนี้ว่าเราเราของขวัญเนี่ยยังว่า
อืม อิหยังวะ
เป็นไอโฟนเนาะ
โดยโดย
ไม่ไม่ไม่ใช่จังไร
รถเขา
ว่าเล็บมือบาดเด้อ
แล้วหมดแล้ว
ช็อกโกแลต
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วครับพอแล้ว
ผมมีแค่นี้อันนี้
เอาเอาไปคิดมานะเออ
แต่อยู่อันนี้แต่มันบาง
เติมไฟ
ไปพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้น้องอันสิไปซื้อแนวกินเนาะพี่น้องแนวกินมาตอนหับอ้ายเพื่อเห็นเลยเนาะอันนี้ก็เงินปีใหม่เอาหายเดียวพวกเฮาสิไปซื้อของมาเฮ็ดกินมื้อแรกเห็นไหมพี่น้องสิมาซุ่มแซวกันเนาะมื้อแรกมี
เฮ็ดอาหารแรงกินพี่น้อง
แขกมาก็ต้องมีอาหารดีพี่น้องตอนรับแขก
เผาปลา
เผาปลา
ไปหาซื้อปูซื้อปลา
เผาปลาพันกระปุ่นเนาะพี่น้อง
ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาออกไปซื้ออยู่นอกพุ่นแหละเพราะว่าแถวบ้านเฮาบ่มีขาย
กระปุ่นสามปลาสี่
กระปุ่นอยู่ใส่เอาไปซื้อ
อยู่หันไอ้ไม้ไอ้ยังเนี่ยอยู่หันพุ่นฐาน
บ่อึดดอกไปพี่น้องไปซื้อของกัน
ใส่หม้องสิเป็นแต่เป็นตะมวนมาซื้อข้าวปุ้นกันพี่น้องเอ้ย
มาเดี๋ยวซื้อข้าวปุ้นกันพี่น้อง
ซื้อข้าวปุ้นสามโลแล้วกะ
ซื้อพวกผักพวกปลานี่แหละ
โอ้โบราณบทบริสามโลเฮาเนาะพอดีนะหอมปนสิบพันเนี่ย
หอมป่น
สิบพันหมกโม่มันคือเป็นหมากเนี่ยนั้นคือมันเหี่ยวนี่ท่านในเหี่ยวที่เนาะ ซื้อของก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาเกี่ยง โลหะสิหา สี่โล
ตอนนี้เราก็มาแวะซื้อปลานิลเนาะพี่น้อง เราซื้อข้าวปุ้นกับผัก แล้วเราก็มาแวะซื้อปลานิล
นี่เนาะ
เอาปลานิลสี่โล
ตาย ก็ถึงตาย ใหญ่พิลึกแท้
ป้าติโต
เอาตัวน้อยตัวนี้มันบ่ว่าเบิ่งสิตักตัวนี้
เอานี่แหละ
ตัวใหญ่หลายมัน สิ่งอ่ะ ตัวใหญ่กับตัว
มันจั่งโตละโลเลย ห้าโตก็ประมาณสี่โลปลาย สี่โลพี่น้องเอ้ย อ่ะเงิน
สามโลกอะ
สามโลเก้าบ่
อืม
สองแสนปลาย แม่นบ่ เอาใส่เบาะรถไว้นี่พี่น้อง นี่เด้ กับ นี่ผักกับข้าวปุ้น เมือบัดนี้ ซื้อแล้วล่ะ มัดดีเติบเด้อพี่น้อง ย้านมันเหม็น เหม็นเบาะเนาะ ใส่ได้บ่น้อยน้อย พอดีเนาะ <laughs> ว้า เบาะรถก็ตั้งใหญ่อีหลี
เบิดเท่าไหร่ สี่แสนบ่เอ้ยบ่ถึงสองแสนปลาย
บ่ถึงประมาณสองแสนปลาย บ่เห็นน่ะดิ อ้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เรากำลัง เข้าเมือบ้านพี่น้อง เบิ่งของเรา
กินง่ายพี่เด้อ
อยู่ อยู่ในเบาะรถแหน่แต่ว่าทางนี่ไงพิลึกพี่น้อง ไงจนบ่เห็นบางอย่างนี่รถ ใหญ่ขับผ่าน มาถ่ายบ่ทันพี่น้อง
เขาเอาดินจะหนึ่งมาใส่ง่ายเนาะ
อืม
ดินขาวๆใช่
อ่ะ อันนี้ เงินได้อยู่
อัน
ก็ค่อยเดี๋ยวเอาถ่ายคลิปกัน มาเลยพี่น้องเอ้ยฮอดเทือนแล้วโอ้ทาง จะแม่นไง
ทางไงพี่ดึกโอ้โห เหาะนั่นนะ ไปกี่ไผ่เนาะ
อืมไปคลิปให้เลย
ไปพี่น้องนี่เด้เครื่องของเขาซื้อมาไว้เตรียมเห็ด กินมื้อแลง พันปลา
พันปลาเฮามื้อแลง
ต้อนรับแขก
ไปสิถ่ายคลิปกับมาถ่าย กระปุกตั้งลูก
ถ่ายกันแน่
ได้ข้าวน้ำปนสู
เด้
โอ้กระปุนสามโลสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย เขาก็บ่ได้กินโดนเดี๋ยวน้องมีโน่นนี่ยังได้กินแต่หมูกระทะเนาะ
อืม ไหนไม่ค่ะ
อ่ะ
เพื่อ
ถ่ายคลิปให้ในบัดนึงสิจบคลิปเลย เอาล่ะพี่น้องแล้วก็ตอนนี้เราก็ไปซื้อของเรียบร้อยไปแล้วเดี๋ยวมื้อแลงเนาะถ้าเบิ่งพี่น้อง พวกเราสิพากันเฮ็ดกินมื้อแลง แล้วก็สำหรับคลิปนี้น้องอันก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามและก็รับชมน้องอันจะจบคลิปเนาะ
ขอบคุณหลายเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจนะพี่น้องเอ้ย
เจอกันใหม่ คลิปหน้าพี่น้องคันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อ